อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค นี่เกือบห้าทุ่มแล้วนะครับ สี่สี่ทุ่มครึ่งละ สี่ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ ดูเขามาทำอะไรกันที่นี่นะครับ นี่อ่าเป็นเป็นอาคารเป็นอาคารเรียนที่ก็เคยนำเสนอนะครับ ว่าเป็นอาคารเรียนศาสนาเนาะแต่ตอนนี้ ดูสิ <laughs> มีใครอยู่บ้างข้างบน อ่าดูดีๆนะครับ มีกี่คนเนาะ อ่าเวลาณตอนนี้ก็ สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนรอมฎอนเนาะ อ่ากลางวันเนี่ย บางคนก็มีภารกิจเยอะเนาะก็เลย ใช้เวลาในช่วงกลางคืนเนาะมาทำนะ ตอนนี้เรามาติดกระเบื้องนะครับ ติดกระเบื้องนะดูครับนะเราติดได้บางส่วนนะติดติดกระเบื้องนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ไปเราก็จะมาทำทุกคืนนะครับ ทุกคืน อ่า คิดว่าคง คงไม่กี่วันก็คงติดกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับเนาะอ่าข้างบนก็ เขาเรียกว่าอ่าทุกอย่างก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะอ่าติดกระเบื้องอย่างเดียวนะตอนนี้ก็มีอยู่ห้าหกคนนะที่ ช่วยงานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะสงสัยนะว่าทำไม ต้องทำกลางคืนนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนแล้วก็ ปีนี้มันร้อนมากเลยนะครับนะร้อนมากเลย กลางวันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทานอาหารได้แล้วก็ น้ำก็ดื่มไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามาทำกลางคืนดีกว่าเนาะ กลางวันก็ทุกคนก็มีภารกิจ เนาะ ที่มาทำช่วงสี่ทุ่มครึ่งไม่ใช่อะไรฮะเพราะว่าในช่วงค่ำก็ต้องไป ปฏิบัติภารกิจที่มัสยิดด้วยนะครับ <laughs> อ่าเป็นการละหมาดตะเราะเวห์นะครับ เนี่ยหลังจากละหมาดตะเราะเวห์เสร็จก็ บางคนที่ยังไม่ง่วงก็ออกมาช่วยนะออกมาช่วยนะครับ อ่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะบิลานบอกว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะ อ่านี่ช่างใหญ่เสื้อเขียวเนี่ยช่างใหญ่ <laughs> อันนี้ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ <laughs> อ่า หกสิบกว่าแล้วนะครับหกสิบกว่าแล้วยัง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 ขึ้นได้นะหกสิบกว่าแล้วยังขึ้นได้นะ
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my
อ๋อนี่ครับนี่ครับแตงโมมาแล้วแตงโม <laughs> ปะเดาเอาแตงโมมาอ๋อเอาแตงโมมาเนาะ
I don't know for sure, all I know this love is blossoming between.
ตอนนี้ตอนนี้เอาสองลูกมาก่อนนะเอาสองลูกก่อนนะสองลูกก่อนอ่า อ่าถ้าไม่พอเพิ่มอีกสองลูกใช่ไหม
Oh, ha, dua butir lagi.
อ่า <laughs> อ่าก่อนน้ำขนมเนาะอ่าไม่ต้องห่วงเลย นี่
Cupid made a shot
อ่าน้ำพร้อมขนมพร้อมนะครับ
Heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.
อ่าตอนนี้เราใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์อ่าใช้ลิฟต์ส่งกระเบื้องขึ้นไปครับนี่
Cupid made a shot straight into my heart.
ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
อย่าลืมกดไลค์
Oh.
กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค bye bye.